ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ปู่เยี่ยมพารวยนะครับ กสิพาไปชม
พวกอันถนนทางด่วนจากกรุงเทพ
เลขวิ่งนะครับ สี่โตมาตัวหนึ่งนะครับสี่โตเข้าตัวหนึ่งนะครับ
สถานมาเปิดเอียง
ปีหนึ่งบ่ค่อยหลุดครับ อย่างหน่อยก็หลุดหนึ่งงวดแล้วก็เข้าต่อเนื่องนะครับ นอกนั้นก็เดินยาวเลยนะครับ สามารถที่จะนำไปหาสูตรใหม่ๆได้นะครับ
เก็บสักพันยัง อีกอันมอนึงเนี่ย
นะครับผมเอาติดตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ สูตรวิ่ง 4 ตัวมาตัวนะครับ จากงวดวันที่ 16 เดือน 3 2564 นะครับ เลขรางวัล 890422 เลขล่างออก 19 นะครับ ใช้หลักหน่วยทำนะครับ หรือไม่ก็ใช้วิธีการหน่วยบวก 6 นะครับ 422 นะครับ ได้ 4 ตัวนะครับ 8901 นะครับ ติดที่เลข 0 ครับ เลขออก 270 นะครับ 270 ได้คำนวณได้ 6789 นะครับ เลขออก 87 นะครับ ติดที่เลข 7 บนนะครับ คำนวณต่อนะครับ 787 งวดต่อไปคำนวณได้ 3456 นะครับ งวดนี้ไม่ติดนะครับ วิ่งไม่ติดเลขออก 272 นะครับ 272 คำนวณได้ 4567 4567 เลขออก 579 ครับ ติดที่เลข 7 ครับ 579 คำนวณได้ 5678 ครับ งวดต่อมา เลขออก 972 ครับ ติดที่เลข 7 972 คำนวณได้ 8901 นะครับ ก็มาติดที่ 61 นะครับ ผลออก 861 ติดที่เลข 1 นะครับ หลักหน่วย 61 คำนวณได้ 7890 นะครับ 7890 ติดที่เลข 7 ครับ ผลออก 517 นะครับ งวดต่อไป 16 กรกฎาคม 2561 นะฮะ 3456 นะครับ ตัววิ่งที่จะมาในงวดต่อไป3 4 5 6นะครับ ตัวนี้4ตัวมาตัว สามารถที่จะนำไปคำนวณเลขเป็นเลขวิ่งมา ได้นะครับ1ตัว3 4 5 6นะครับ คอยดูคอยติดตามคลิปที่2นะครับ ผมจะเสนอว่าเลขวิ่ง4ตัวนี้คู่ ของมันเนี่ยจับคู่ตัวไหนนะครับอย่าง3จะจับคู่ตัวไหน4จะจับคู่ตัวไหน5จะจับคู่ตัวไหน6จะจับคู่ตัวไหนนะครับ ก็จะ มีสูตรเทียบให้อีกนะครับจับเลขวิ่งตัวเดียวได้นะครับ สำหรับ FC ที่สนใจนะฮะ เลขวิ่งเลขสูตรนะครับก็ติดตามได้ครับผม นะครับ ติดตาม หวยแล้วนะครับปู่เยี่ยมก็จะ พามาชมพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งปลูกไว้นานแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องจะรู้จักไหมนะครับ เป็นพุ่มบักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้แดดมันอยาก ติดทางแดดบ่ซองอย่างหน่อยนะครับบ่เห็นชัด นะครับ มืดจากหน่อยเนาะ นี่ยอดเป็นพี่ครับ พ่อแม่พี่น้องรู้จักบ่ครับมันคือต้นนี้อย่างนะครับ อยู่มุมมืดก็งาม ลมก็งามนะครับ ต้นนี้มันชื่อว่าอังกาบหนูเขาก็เอิ้นนะครับ อังกาบหนูนะครับ ใบจะมีรสอยู่3รสนะครับ มีรสเผ็ดรสขมนะครับผม สรรพคุณนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาตัวนึงที่สามารถแก้ เกี่ยวกับพวกมะเร็งได้นะครับยับยั้งเชื้อ ได้นะครับ ใบมันนี่ทุบดีๆตำก็ได้ทุบก็ได้ใส่เกลือนิดนึง ใส่น้ำบักนาวนะครับ หรือว่าใส่ไอ้พวกหินสบนะครับ ทาแผลนะครับ แผลเน่าเปื่อยกากเกลื่อนหาย ในเร็ววันเลยครับมือสองมือหาย ถ้าสมมติว่าสัตว์เป็นนะครับสัตว์เป็นแผลพวกสุนัขพวกอะไรเป็นแผล เป็นหูเน่าเปื่อยอยู่ส่วนนั้นส่วนนี้ก็ตาม ลองเฮ็ดทาลองเบิ่งครับ หายปลิดทิ้งเลยครับ เร็วที่สุดนะครับ นอกจากนี้ก็รักษาแผลข้างในได้นะครับ แผลในกระเพาะนะครับ แผลในร่างกายนะครับ ใส่รักษาได้นะครับ นอกจากนี้ ทานวันละใบนะครับ เคี่ยวกินวันละใบ ก็เฮ็ดให้บ่เป็นกรดไหลย้อนได้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปบำบัดรักษาโรคข้างในเนี่ย ของเฮาเนี่ย พวกไอ พวกปอด พวกหยังนี่ได้สบายนะครับ อังกาบหนูนะครับ ช่วงหนึ่งจะดังกันมากๆ นะครับ ฮือฮากันมากๆ เขาจะออกดอกสีเหลืองครับ มีหนามนะครับ หนามคู่อยู่เหน็บใบ ผมจะให้เบิ่งหนาม เห็นไหมครับ หนามแทงออกมานะครับ ตัวนี้อีกปลายปีปลายฤดูหนาวเนี่ยก็จะออกดอกเหลืองเต็มนะครับ มีเมล็ดเล็กๆ เหน็บขึ้นมา เมล็ดเขาหล่นลงนี่ก็สิเกิดต้นน้อยเต็มแล้วครับ สำหรับอังกาบหนูนะครับ ผู้ใดอยากได้เมล็ดไปปลูกก็สั่งมาได้ครับ รอพุ้นละ รอเอาปลายปีนะครับ ผมก็จะเก็บเป็นเมล็ดส่งให้ ให้ผู้ละ ให้บ่หลายนะครับ ผู้ละ 10 เมล็ดเท่านั้นล่ะ สั่งมาโลดครับ ไปปลูกไว้ประจำบ้านประจำเฮือนนะครับ ได้เป็นต้นเป็นลำขึ้นมาแล้วก็เก็บกินวันละใบสองใบนะครับ กินกับอาหารเช้าก็ได้ครับ เป็นยาดี ซอยบำบัด นอกจากนี้ลำมันนะครับ นำไปย่างไฟแล้วก็ต้มน้ำร้อน หรือชงคือชากินนี่ได้ครับ ย่างไฟแล้วก็ชงในรินน้ำร้อนใส่แก้วแล้วก็เอาลงในน้ำร้อน ชงกินนะฮะ ย่างนี่ย่างแบบใดก็ลำมันนะครับ นี่ลำแบบนี้ครับ นี่ เฮาก็ตัดคาข้อมือนี่เสีย คือตัดเป็นคืบก็ได้ครับ แล้วก็เฮามาย่างไฟตากแดด แล้วก็มาหั่นเล็กๆ นะครับ ไว้ถ้าชงดังชากินนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ ประดับความรู้ในเรื่องพืชสมุนไพรนะฮะ สำหรับเรื่องเลขเรื่องเบอร์เลขวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิประกบเข้าสูตรให้นะฮะ จากสูตรนี้นะครับ แล้วก็มีสูตรตัดอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้มีส่ำนี้ครับผม กราบสวัสดีครับ FC กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ ตัวเลขขยับขึ้นแล้วละบาดเนี่ย 1,000 กว่าแล้ว ติดตามให้นะครับผม